ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถือว่าสาระที่เราจะได้เนี่ยเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวครับแต่วันนี้ครับ กำลังมาฮิตและมาแรงมากเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนนะทุเรียนนะครับ เรื่องของทุเรียนนะครับถ้าเราพูดถึงทุเรียนจะต้องไปที่จังหวัดไหนบ้างอย่างเช่นนนทบุรีนะภาคตะวันออกก็มีหลายจังหวัดนะครับแล้วก็ทางภาคอีสานก็มีปลูกกันเยอะตอนนี้นะครับทางภาคใต้ก็มีแต่มีแหล่งหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆเลยครับเราอยากจะพาทุกท่านเข้าไปชมกันที่นั่นก็คือที่ป่าละอูครับ
ช่วง เกษตรวาไรตี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วง
เกษตรวาไรตี
เก ษตรวาไรตี้
้
<laughs> วันนี้เรามายืนกันอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ป่าละอู
โอ
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
้ เดี๋ยว
นะ
ถามนี่จะมาทำไมเนี่ย
เรามาทำไมกันคุณสาววงเดือน
เรามาเรื่องทุเรียนค่ะ
นั่นไงนั่นไง
ทุเรียน
<laughs> ไม่หรอก
ทำไม
สาววงเรียนได้ยินข่าวว่าวันที่2วันนี้
เออ
วันนี้เป็นวัน
เขาจัด
เขาจัดงานประจำปีทุเรียน
เกี่ยวกับทุเรียน
เกี่ยวกับทุเรียนสาววงเรียนได้ยินข่าวว่ากินทุเรียนแล้วหุ่นดี
หุ่นดี
ก็เลยแบบไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วสาววงเดือนเลยมาเพื่อจะหุ่นดีกับเขา
จริง
โอ
บ้าง
เดี๋ยวจริงไหมครับคุณโอ๋กินทุเรียนแล้วหุ่นดีเนี่ย
้ยเดี๋ยว
ใช่ค่ะหุ่นจะ slender มากเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ค่ะ
ใคร
ยังไง
เดี๋ยวสาววงเดือนพาพี่ๆเข้าไปดูกันเนาะพี่โอพี่ปั๊กพี่ดำ
โอ้
ดำ
สกูตเตอร์
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วกลับพาท่านผู้ชม
เราจะไปดู
โอ้
ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่า
ว่า
ทุเรียน
มันเป็นยังไง
ใช่มาเลยค่ะ
ลูก ตามไปเลย
มาเลยค่ะตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
ไป นู่น ไป โอ้ถึงแล้ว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 
โอ้มาถึงแล้ว
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
สวนทุเรียนพี่ตุล
พี่ตุลที่ป่าละอูเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่รู้
คุณตุนอยู่ไหนเนี่ยพี่ตุนอยู่ไหน
ก็อยู่ไหนไม่เวลาเนี้ยนะคุณตุลส่วนใหญ่จะอยู่กลางสวนกลางไร่กลางนาของแกนู่น
กลางสวน อ๋อ
จริงเหรอ
แกไม่มานอนอยู่บนบ้านหรอก
อ๋อแสดงมีคนมา
ไม่งั้น
คุณตุลคะคุณตุลคะ
ตรวจข้อมูลมาแล้ว
ไม่งั้นเราก็ไปหาพี่ตุนดีกว่า
นั่นไงนั่นไงหลังไวๆอยู่นั่นน่ะไป
เลิกไป
นู่นค่ะ
ไปดู คุณ
พี่ตุลพี่ตุล
ส
สวัสดีค่ะ
วัส
สวัสดี
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ครับอุ้ย
ครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
พอดีกำลังรดน้ำกิ่งปักชำอยู่ครับผม
โอ้กิ่งปัก
อ๋อ
ต้นอะไร
ชำต้นอะไรเนี่ย
ตอนนี้ผมมีผักหวานแล้วก็มีชะอมครับ
โอ
อ๋อผักห้วาน
ย
ครับผม
วิผักหวานกับชะอม
ผักหวาน ที่
ผักหวานจีนคล้ายๆผักหวานป่านะครับผม
ผักหวานจีน อ๋อ
อ๋อที่ไปผัดกับน้ำมันหอย
อ๋ออ๋อที่
อ่าใช่
อะไร
หอยมันหอย
ใช่ใช่ครับผม
โหยเห็นนึกภาพเลยหิวข้าว
พอดี พอดีจะทำพันธุ์ขยายปลูกในสวนด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีลูกค้าสั่ง
โอ้
อ๋อในขยายพันธุ์ไปปลูกในสวนทุเรียน
ในสวนทุเรียนด้วย
โอ้วันนี้ดีเลยพวกเราจะมาดูทุเรียน
แซมใช่ไหมคะ
อ่า
กันด้วย
โอ้
แซม
อ๋อแซม
กัน อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ต้นทุเรียนก็ออกลูกไป ผักหวานตรงนี้ก็ออก
ใช่ใช่
ยอดมา
เพราะผักหวานสามารถเก็บตัดได้ตลอดเวลา
ไม่เกี่ยวกัน ทั้งปีเลย
อ่า
ก็คืออย่างนี้ที่มาวันนี้เพราะว่าวันนี้วันที่สอง
ครับ
อยากจะมารู้เรื่องราวเกี่ยวกับทุเรียนการปลูกการแพร่พันธุ์ผสมพันธุ์
เออนะ
ครับครับ
ใช่ไหม อยากจะรู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะทุเรียนป่าละอู
ว่าทุเรียน วันทุเรียนเขาแหละทุเรียน
ปลาอูเพื่อ้ให้ขึ้น
โอ
อ๋อ
ชื่อมากขึ้นอะไร
อ่
ครับครับ
เงี้ยครับ
เขา
ครับ
ครับครับ
เลยมาทำกิจกรรมกัน
า
ใช่ใช่ครับผม
ชาวเกษตรกรทุเรียน
อืมครับ
ครับครับ
เป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับครับผม
จังหวะเลยจังหวะเรามาเลย
อืมจังหวะพี่
คือประมาณว่าแต่ละสวนเอา
จะมา
อ่ะ
ทุเรียนมาโชว์กันใช่
แต่ละสวนมาประกวดกัน
อ๋อมาโชว์กันได้เอามา
ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับ
ประกวดกันแหละใครจะหวานใครจะหอม
ประกวดกัน
ใครจะใหญ่กว่ากันอะไรประมาณเนี้ย
ใครจะ ลูก ใหญ่กว่ากันเนาะ
ทุเรียนค่ะ
อ่า
จ้ะ
ทุเรียน
ครับ
<laughs> แล้วนี่พี่ มีทุเรียนเยอะแยะอย่างเงี้ยพี่ ถามตรงๆว่าเอาพันธุ์มาจากไหน
ของผมนี่ก็จะตอนแหล่งดั้งเดิมเลยคุณก็เอามาจากที่จันทบุรีก่อนนะครับแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยก็คือก็เอามาจากที่ชุมพรเพราะมันใกล้หน่อยครับ
จันทบุรี โอ้ใกล้หน่อยใกล้หน่อยใกล้หน่อย
ครับครับครับผม
พี่คิดก่อนไหมว่า
อ๋อ
เราจะเอาทุเรียนมาปลูกป่าละอูเนี่ยมันจะได้ผลผลิตเหมือนจันทบุรีเหมือนที่อื่นที่
ตอนแรกเนี่ยที่คนดั้งเดิมเลยที่เขาเล่าให้ฟังว่าก็ไม่คิดว่าจะได้ผล เพราะว่าปลูกเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะ
โอ้
ใช่
ครับเพราะว่าไม่เป็นว่าจะได้ผลแล้วว่าจะไม่จะดังเหมือนตอนนี้นะครับพอตอนหลังพอคนเริ่มได้ชิมมากขึ้นมากขึ้นปุ๊บได้บริโภคมากขึ้นแล้วรสชาติของปลาลูมันเริ่มเด่นมากขึ้นเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อหนา
อืมอืม อืม จ้ะ อืม อืม
อืม
อืม
เนื้อหนาเม็ดลีบ
อืม
ค่ะ
รสมันหวาน
ครับ
อืม
แห้ง
อืมครับ
ฮะ
ซึ่งจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
ครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้ ผู้บริโภคเริ่มสนใจมากขึ้น
อืม
คนก็ปลูกมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับ
แต่ว่าทุเรียนที่ป่าละอูก็มีการตายบ้างเพราะว่าด้วยของด้วยก็อากาศชื้นไม่เรื่องของเชื้อรา
จะ โอ
อ๋ออย่างนี้มันต้องอยู่การดูแลรักษา
้
ดูแลรักษาต่อเนื่อง
อืมอืมอืม
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องแล้วก็ต้องดูให้เป็นด้วยเพราะที่ผมเคยเดินไปดู
อืม
สวนหลายๆทั้งสวนไม่ว่าจะในพื้นที่ป่าละอูป่าแดงเองเลยเนี่ย
ครับ
อืม
ก็คือเกิดตอนนี้เกิดปัญหาเรื่องเชื้อรา
เชื้อราเยอะ
โอ้เชื่อเชื่อเดี๋ยว
เรื่องอะไรเยอะ
เป็นเพราะอากาศหรือเปล่าฮะเป็นเพราะ
เชื่อ
อากาศส่วนหนึ่งด้วยครับอากาศส่วน
อากาศด้วยไหมคะ
มอ
หนึ่งเพราะว่าที่นี่
พักกันสักครู่ครับ
พี่บ้าน
เดี๋ยวไปพบกับสิ่ง
เอา พี่บ้านไม่ตาย
ที่น่าสนใจและพบกับช่วงต่อไปครับ
เกษตรบันเทิงมาแล้ว
ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงที่สองนะฮะมาถึงช่วงของการดูแลรักษาทุเรียนหรือว่าต้นทุเรียนด้วยปุ๋ยอินทรีย์โดย
ครับ อินทรีย์
ขี้ไส้เดือน
ไม่ให้พูดขี้ไม่พูด
มูล
หรือมูลของไส้เดือน
ชี้
ไส้เดือน
แน่โดยมีพี่ชายของเรา
พี่ตน
จะอธิบายให้ฟังเลยว่าจะเอาไปใส่ทุเรียนในช่วงเดือนไหนอะไรยังไง
ครับ
นะครับ
ก็ของผมเนี่ยผมเลี้ยงไส้เดือนเพื่อเอามูลใส่เลี้ยงในทุเรียนเนี่ย
อืม
ผมก็จะใส่อยู่สามระยะเป็นเกณฑ์นะครับระยะก็คือบำรุงต้น
อืม
ครับ
บำรุงต้นเนี่ยผมก็ใช้อัตราอยู่ประมาณสัก5กิโลต่อต้นตามขนาดของสมพุ่ม
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็มาช่วงที่ อีกช่วงหนึ่งคือช่วง บำรุงดอก
อืม
คำดอก
ครับ
อืม
ก็คือใช้ประมาณ3 ถึง 5 โล
ครับ
แล้วก็ไป
อืม
บำรุงลูก
บำรุง
อืม
บำรุงลูกผลเนี่ยผมจะใช้เดือนละครั้ง
ผล
ครับ
ช่วงติดลูกแล้วจะ
เออ
ครับ
บำรุงเดือนละครั้งใช้ครั้งละ2 กิโล2 กิโล
2 กิโล
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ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 โอ้ย
ถ้าใส่เกินกว่านั้นมันจะ
เปลืองครับ
เค็มใช่ไหมคะ
มันจะเปลืองมันจะเปลือง
เปลือง
โอ้คิดว่ามันจะเค็ม
ผมถามพี่คำหนึ่งว่า ใส่ได้เฉพาะทุเรียนเหรอหรือว่าต้นทุเรียนอย่างเดียวเลย
อ๋อใส่ พืชได้ทุกอย่างครับ
ทุกชนิดเลยไม่เป็นพิษมีภัยไม่มี
ทุกชนิดเลยพืชพันธุ์ทุกอย่างได้หมดเลยครับ
ได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมนะฮะ
ขนุนอะไรใส่ไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลย
อุ้ยดีจังเลยค่ะ
ครับครับผม
มันใส่ได้เพราะว่าไส้เดือนรีไซเคิลมาแล้ว
ทีนี้
เขาลืมไอ้ก็สะอาดมาแล้ว
ไม่ร้อน คือเป็นปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยไม่ร้อน
ปุ๋ย
โอ้
ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์ร้อน
ไม่ร้อน
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยว
รีไซเคิลไปจากมูลวัว
อ่ะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งว่าเราจะได้มูลเยอะๆแบบเนี้ยหรือว่าไส้เดือนตัวใหญ่ๆเนี่ยในช่วงอากาศยังไงเดือนไหน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเข้าหน้าฝนถึงหน้าหนาว
โอ้ ชื้นชื้น
จะชื้นอันนี้คือช่วงนี้จะตัวสมบูรณ์มากแล้ว
อ๋อเย็นๆนี่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ที่จะมีปัญหามากที่สุดคือช่วงหน้าร้อน
ค่ะ
โอ
หน้าร้อน
หน้าร้อนเพราะว่าบางทีมันคลายเมือกตัว
้ โอ
ไข่เมือก
มันจะเล็
้
ออกมา
กลงมันร้อนเกินไป
มันร้อนไง
ค่ะ
ร้อนไปเพราะยิ่งอากาศที่ป่าละอูยิ่งไม่เหมือนที่อื่น
จ้ะ
ก็คือช่วงกลางคืนอ่ะ16องศา
ค่ะ
จ้ะ
กลางวันอ่ะ40องศา
ค่ะ
จ้ะ
คือมันเลยทำให้การปรับตัวของไส้เดือนค่อนข้างยากอันนั้นอยู่
อ๋อ
ค่อนข้างยากครับผมครับ
แหมคุณ
อย่างนี้นี่เอง
ไส้เดือนนี่เขาอยู่คอนโดนะคะคุณคะ
ค่ะอยู่อย่างดี
เดี๋ยว ต่อไปท่านก็สบายแล้ว
ทำไม
เอาไอ้เนี่ยไปไว้ในห้องแอร์
ครับ
มันจะโตตลอดเลย
โอ
ไม่ร้อ้นครับ
ไม่ร้อนนะ
อ่า
แต่ยังไม่มีตังค์เขาบอก
อ่า
<laughs> เดี๋ยวก็มีเดี๋ยว
แต่บางคนเขาก็บอกให้น้ำ
นี่แหละครับกำมังเลี้ยงกบ
อ๋อไม่ใช่ครับเรียกไส้เดือนครับ
<laughs>
โอ
ผม
ไส้เดือน
อ่าค้รับครับ
เลี้ยงไส้เดือน
คุณไส้เดือน
โอ้เนี่ยนะพี่ไส้เดือนไส้เดือน
อ่าฮะ
ก็ดู
ครับครับคือที่นี่ก็คือเลี้ยงไส้เดือนเอามูล
โอ
โอ้
มันนิสัยขอ้งไส้เดือนก็คือมันจะกินจากข้างล่าง
ครับ
มาถ่ายไว้ข้างบน
โอ้
มวลละเอียดละเอียดนี่คือมูลของไส้เดือนครับผม
เนี่ยนะ
เนี่ยแหละครับนี่คือมูลไส้เดือนนะครับ
งั้นหนูขอจับดูหน่อย
นี่
ได้ครับผมมันจะนิ่มนะฮะ
ที่
เออคิดว่าตัวมัน
ตกใจ
ทำให้ปักตกใจด้วยสิ
<laughs> ไม่ฉันเห็นเหลวๆนะหนูก็คิดว่า
ครับผมคือของมันที่จะทานจากข้างล่างแล้วมาถ่ายไว้ข้างบนครับ
โอ้
อ๋อครับ
อาหารที่เลี้ยงเนี่ยผมใช้มูลวัว
อืม
ครับ
มูลวัวเป็นวัวนมลานปูน
โอ
นะครับก็เอามาแช่น้ำก่อน
้ อืม
แช่น้ำสัก2 คืนแล้วก็ตากไว้สักวันหนึ่ง
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ถึงเอามาเลี้ยงเป็นอาหารของไส้เดือน
โอ้เอามาใส่
ครับ
ทีต้องใส่เยอะไหม
ก็ไม่เยอะครับใส่ประมาณครึ่งกระมังประมาณเกือบเต็มกระมังเลยครับ
แล้วจำนวนของไส้เดือนต้องใช้เยอะไหม
ตามปกติเนี่ย
ถึงจะได้มูลมันขนาดนี้
ครั้งแรกเนี่ยผมเลี้ยงอยู่ผมจะลงประมาณ40ตัวต่อกระมัง
โอ้40 ตัว
หลังจากนั้นมันก็ออกลูกออกหลานมันออกของมันเอง้
โอ ย
ก็จะเต็มมันก็เต็มเมื่อไหร่ครับ
อ๋อ
แต่เราเลี้ยงเนี่ยประมาณสัก10วัน15วันเราก็เก็บที่ขี้ทีหนึ่ง
เขาอยู่ลึกไหมคะอยู่เนี้ยตอนเนี้ยเขาอยู่ลึกไหม
ก็ค่อนข้างลึกๆนะครับช่วงอากาศร้อนนะครับ
จะดำลงไปดูไหมครับ
อ๋อเขา <laughs> จะมุดลงไปดู
ว่า
นี่แสดงว่าเขาขี้
โอ้ นี
นี่
กัน
่ไง
มาแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วนี่ละ
เฮ้ย อี
สาววงเดือน
นี
สาววงเดือ่นเดี๋ยวเธอคุณ
อี
เอาอ้าปากอ้าปาก
จะมายี่ทำไม ว้าย จะเล่นอะไรกัน
ไอ ตอนนี้ตัวค่อนข้างเล็กอยู่ครับเพราะว่ามันไปเจ้อช่วงอากาศร้อนมาช่วงหนึ่ง
โอ อ๋
โห
เพราะ
อ
แล้วถ้า
ว่าที่
อืม
จะตายเอาเก็บไปแล้วตาย
ป่าละอูเนี่ย กลางวันเนี่ยอากาศ40กลางคืนมันอุณหภูมิ16มันเลยมีการน็อกสภาพของมัน
ครับ
อ๋อ
เหรอ
อืม
ก็คือมันจะหดตัวลงคายเมือกเพื่อ
อืม อืม
อ่ะ
ชีวิตอยู่ได้นาน
เขาลงไปเถอะลูกเดี๋ยว
อืม
แล้ว
ลงไปเถอะลูก
ถ้าตัวใหญ่เต็มที่มันจะตัวขนาดไหนคะ
ตัวใหญ่ถ้า
เท่านิ้วไหมนิ้วก้อยไหมอะ
ไม่ครับก็ประมาณสัก
โอ้ยใหญ่เกิน
ท่านนี้สอประมาณนั้นนะครับแล้วก็
อืม
แท่นดินสอก็
ยาว ยาวยาวยาวสัก 4-5 นิ้วนะครับ
อ๋อ ไซส์ขนาดดินสออ๋อ
อืม ครับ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 โอ้โอ้
ครับผม
แล้ว
อะไรอ่ะฮะ
พี่เขาอยากทราบว่า เนี่ย อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ
อะไรคะ
เอาไปทอดกรอบอะค่ะ
เออได้เคยได้ข่าวมาว่าไส้เดือนเนี่ยมันเป็นยาด้วย
ใช่ใช่
เอาละพี่ร้อนมากแล้ว
ครับ
เราลากันตรงนี้ก่อนดีกว่าขอบคุณมากนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ เกษตรวาไรตี้วันนี้นะครับก็คงจะได้ทั้งสาระและความรู้กันอย่างมากมายนะครับ ก็ในช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่